ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ครั้งที่สอง นางสาววิภาพรสานอก ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนอนุบาลสุริยาอุทัยพิมาย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตเจ็ด ปัจจุบันรับตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนอนุบาลสุริยาอุทัยพิมาย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตเจ็ด นางสาววิภาพรสานอก เกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด อายุ ยี่สิบห้า ปี ภูมิลำเนา บ้านเลขที่ หนึ่งเจ็ดสอง หมู่ สาม บ้านคำเจริญ ตำบลบ้านโพ อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย ประวัติการศึกษา ระดับปริญญาตรี สาขาการศึกษาปฐมวัย คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี เริ่มรับราชการ ตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โรงเรียนอนุบาลสุริยาอุทัยพิมาย อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา การปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู จรรยาบรรณต่อตนเอง ข้อ หนึ่ง ข้าพเจ้ามาทำงานตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที เพื่อรับนักเรียนภายในห้องเรียนของตนเอง รับผิดชอบงานที่ได้รับมอบหมาย เช่น การเข้าสอนและเลิกสอนตรงเวลา การแต่งกายสุภาพเรียบร้อย ตามที่โรงเรียนกำหนด ข้อ สอง จรรยาบรรณต่อวิชาชีพ ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรับผิดชอบ ซื่อสัตย์สุจริต ตามกฎระเบียบแบบแผนของทางราชการ ร่วมอุทิศตน เพื่อความก้าวหน้าทางวิชาชีพ พยายามสร้างสรรค์เทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อพัฒนาวิชาชีพ เช่น การใช้สื่อเทคโนโลยีมาช่วยในการจัดการเรียนการสอน จัดกระบวนการเรียนรู้ โดยเน้นการลงมือทำและปฏิบัติจริง ข้อ สาม จรรยาบรรณต่อผู้รับบริการ ข้าพเจ้าปฏิบัติต่อลูกศิษย์ โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล และพยายามสร้างแรงบันดาลใจ ใช้การเสริมแรงทางบวก มากกว่าการสั่งและบังคับหรือการลงโทษ ข้อ สี่ จรรยาบรรณต่อผู้ร่วมประกอบวิชาชีพ ตัวอย่างการปฏิบัติตน ข้าพเจ้ามีน้ำใจต่อเพื่อนร่วมงาน เช่น การแบ่งปันเอกสารงานต่างๆให้เพื่อนครูดูเป็นตัวอย่าง และแลกเปลี่ยนเรียนรู้งานร่วมกัน ข้อ ห้า จรรยาบรรณต่อสังคม ตัวอย่างการปฏิบัติงาน ข้าพเจ้าเป็นแบบอย่างในการรักษาผลประโยชน์ส่วนรวม และส่งเสริมประชาธิปไตย เช่น การโหวตกิจกรรมที่ต้องทำโดยยึดหลักเสียงข้างมาก และรู้จักปฏิบัติตามคำสั่ง ปฏิบัติตามกฎระเบียบของโรงเรียน งานด้านการปฏิบัติการสอน หนึ่ง จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้ที่ได้รับมอบหมาย และเอกสารธุรการในชั้นเรียน สอง ดำเนินการสอนหรือใช้วิธีการสอนในแบบต่างๆที่เหมาะสมกับเนื้อหาและผู้เรียน สาม ผลิตสื่อในรูปแบบที่หลากหลาย และปรับปรุงอยู่เสมอ เพื่อให้การสอนดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพ องค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินผลการปฏิบัติตน หนึ่ง วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้ามีวินัยในตนเอง ปฏิบัติตนถูกต้องตามระเบียบแบบแผนข้อบังคับ คำสั่งของผู้บังคับบัญชาและทางราชการ เพื่อให้งานบรรลุตามเป้าหมาย และวัตถุประสงค์อย่างมีประสิทธิภาพ โดยการมาปฏิบัติหน้าที่ตามวันเวลาที่กำหนดตรงต่อเวลา ดูแลเอาใจใส่นักเรียน และรักษาผลประโยชน์ของทางราชการ แต่งกายสุภาพเรียบร้อยถูกต้องเหมาะสมต่อองค์กร ปฏิบัติภาระงานที่ได้รับมอบหมายด้วยความรับผิดชอบ สอง คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรม เพื่อการเป็นครูที่ประกอบด้วยคุณงามและความดี ซึ่งกระทำด้วยความสำนึกในจิตใจ เช่น ยึดตามหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาในการดำเนินชีวิต และปฏิบัติตามขนบธรรมเนียมประเพณี เข้าร่วม ส่งเสริม สนับสนุน และเคารพกิจกรรมที่แสดงถึงจารีตประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่น สาม จรรยาบรรณวิชาชีพครู มีความมุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนให้เต็มศักยภาพ สร้างโอกาสให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ในทุกสถานการณ์ มีวินัยในตนเอง พัฒนาตนเองด้านวิชาชีพ บุคลิกภาพ และวิสัยทัศน์อยู่เสมอ สี่ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และพยายามน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวัน และการเรียนรู้ในห้องเรียน ห้า จิตวิญญาณความเป็นครู ปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มกำลัง เต็มเวลา เอาใจใส่ต่อการปฏิบัติหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ มุ่งมั่นทุ่มเทในการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ หก จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยใจ อันทำให้เกิดความรัก ศรัทธา และยึดมั่นในอุดมการณ์แห่งวิชาชีพ มุ่งมั่นทุ่มเทในการทำงาน ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี องค์ประกอบที่สอง การประเมินผลการปฏิบัติงาน หนึ่ง การจัดการเรียนการสอน การวิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัดตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ และตามหลักสูตรสถานศึกษา เพื่อวางแผนการจัดการเรียนรู้ สอง การบริหารจัดการชั้นเรียน การสร้างบรรยากาศที่อบอุ่น ที่ครูให้ความเอื้ออาทรต่อนักเรียน มีการสอนที่สอดแทรกคุณธรรมแก่ผู้เรียน มีการจัดกิจกรรมกลุ่ม เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ทักษะการทำงานร่วมกับผู้อื่น สาม การพัฒนาตนเอง อบรมและเข้าร่วมกิจกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนครู ทั้งในและนอกสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง เช่น การประชุมเชิงปฏิบัติการครูผู้สอนประจำชั้นอนุบาล การเข้าร่วมชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี โดยสายชั้นอนุบาล สี่ การทำงานเป็นทีม แลกเปลี่ยนเรียนรู้และร่วมกันพัฒนาสื่อการเรียนรู้ ห้า กิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา มีความกระตือรือร้นในการทำงานที่ได้รับมอบหมาย เพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี เช่น ได้รับมอบหมายหน้าที่พิเศษจากกลุ่มงานบริหารวิชาการ ด้านงานทะเบียนนักเรียนได้แก่ การรับนักเรียน การย้ายเข้าย้ายออก สำรวจนักเรียน ทะเบียนนักเรียน บี เอ็ม ซี เป็นต้น หก การใช้ภาษาและเทคโนโลยี การจัดการเรียนการสอนโดยใช้เทคโนโลยี เช่น การใช้สื่อมัลติมีเดีย สื่อการสอน PowerPoint ที่ช่วยให้การจัดการเรียนการสอนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ขอขอบพระคุณ คณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วยในครั้งนี้ ขอบคุณค่ะ